สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 22 กันยายนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอดีใจกับเพื่อนๆที่ตามบิ๊กจอร์สในช่อง YouTube เมื่อวานนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ วันนี้ครับวันนี้บิ๊กจอร์สมีบอลเด็ด1คู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สแนะนำในลีกเอิงครับลีกเอิงฝรั่งเศสนี่ครับ คู่ระหว่างโมนาโกครับพบกับแซงเอเตียนครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนพอดีนะครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์สกันนะครับว่าทำไมเลือกคู่นี้นะครับ เอาเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับ โมนาโกครับ สกอร์สูงแรกของเขาครับ10นัดหลังสุดมีทั้งหมด7เกมครับมีแค่3เกมเท่านั้นครับที่เสมอ 0-0 นะครับ และส่วน ทีมเยือนอย่างนี่ครับแซงเอเตียน สูงแรกของเขานั้นมีทั้งหมด9เกมครับมีแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเห็นไหมครับที่เสมอ 0-0 นะครับ แล้วเรามาดู ราคาน้ำของคู่นี้กันนะครับ นี่ครับราคาน้ำ สกอร์สูงเปิดมาที่ 2.75 นะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับไหลลงมาเป็น2ลูกครึ่งนะครับ เห็นไหมครับสกอร์สูงเต็มเกมครับ สกอร์สูงเปิดมาที่1บาทนะครับไหลลงมา85สตางค์ส่วนสกอร์ต่ำเปิดมาที่85สตางค์ไหลขึ้นเป็น1บาทนะครับเพราะอะไรครับ เพราะเจ้ากลัว ลูกค้าจะแทงสกอร์สูงกันนะครับราคาเลยไหลน้อยลงเห็นไหมครับ ส่วนราคาสกอร์ต่ำไหลขึ้นเป็น1บาทเต็มนะครับ ฟันธงครับคู่นี้นะครับบิ๊กจอร์เลือกกดสูงแรกในราคา ครึ่งควบลูกนะครับ 0.75 ครับ แนะนำนะครับแนะนำให้บอลเตะก่อนนะครับแล้วค่อย เตะก่อนสัก5นาทีแล้วค่อยกดนะครับ และตอนนี้นะครับเว็บที่บิ๊กจอร์เล่นอยู่มี2เว็บนะครับ นี่เลย ยูฟ่าโมฟันครับ ยูฟ่าโมฟันเพราะอะไรครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ดูครับ ตรงนี้ราคาน้ำครับลองเปรียบเทียบกับเว็บอื่นดูนะครับ เว็บนี้จะปล่อยราคาน้ำที่แพงกว่าเว็บอื่นๆนะครับ และส่วนอีก1เว็บนะครับที่บิ๊กจ๊อดเล่นอยู่ประจำนะครับนี่เลยครับ AMB ครับ เพราะอะไรครับเพราะเขามีเกมมากกว่า1,000เกมนะครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเกมสล็อต เกมไพ่มีทุกอย่างครับ คาสิโนไลฟ์สดอยู่นี่ครับ2เว็บนี้มีโปรด้วยนะครับมีโปรฝากแรก150แถมฟรีอีก50บาทและโปรคืนยอดเสีย 5% นะครับ สนใจแอดไลน์หาบิ๊กจ๊อดได้เลยครับ และบิ๊กจ๊อดมีกลุ่ม Line VP นะครับนี่ครับกลุ่ม Line บอลสดนำบอลสดสล็อตไพ่มีทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วครับเห็นไหมครับสเต็ปก็มีนะครับ มีหมดอยู่ครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับพูดคุยกันในกลุ่มนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VP ของ Big John นะครับแอดไลน์หา Big John ได้เลยครับไลน์ Big John ก็นี่ครับ JO SS_88 ครับไลน์ส่วนตัว Big j o s add ไลน์มาได้เลยครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ add ไลน์มาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Big j o s ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big j o s ด้วยนะครับ สวัสดีครับ